งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคน ดังนั้น ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 10 ค่ำเดือน 12 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง TK Park หยั่งรากการเรียนรู้สู่สันติสุขค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การศึกษาและการเรียนรู้ไม่เพียงสามารถยกระดับคนยากจนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ยังทำให้ผู้คนในสังคมรู้จักคิดอย่างมีเหตุผล อันจะเปลี่ยนสถานการณ์ความขัดแย้งและความรุนแรงให้เป็นสงบสุขได้ ที่ผ่านมาจึงมีความพยายามยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างพื้นที่เรียนรู้ที่มีคุณภาพให้ทั่วถึง หนึ่งในนั้นคือการก่อตั้งอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รายการสยามานุสติในวันนี้ขอนำท่านผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ TK Park แหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดมีชีวิตกันค่ะ การเกิดขึ้นของอุทยานการเรียนรู้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในเทศบาล ที่ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาศักยภาพคนในพื้นที่ ด้วยการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ อย่างเช่นที่จังหวัดยะลา ได้มีการลงทุนก่อสร้างอุทยานการเรียนรู้เป็นจังหวัดแรกในปี 2550 ต่อจาก TK Park ในกรุงเทพ ซึ่งดำเนินงานมา 13 ปีแล้ว ทั้งนี้เวลาที่พูดถึงโครงการลงทุนก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มักแปลความไปถึงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ในรูปแบบสาธารณูปโภค ถนน น้ำประปา แต่ที่ยะลามีทั้งเรื่องการสร้างแหล่งเรียนรู้ การสร้างสวนสาธารณะ และพัฒนาต่อจนเป็นอุทยานการเรียนรู้ต้นแบบของประเทศ ถือเป็นอุทยานการเรียนรู้ที่ชาวยะลาภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง อุทยานการเรียนรู้ยะลาเป็นหนึ่งใน 28 แห่งของอุทยานการเรียนรู้ระดับจังหวัดที่เทศบาลลงทุน นอกจากนี้ยังร่วมกับกรมราชทัณฑ์ทำห้องสมุดมีชีวิตในเรือนจำ และร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองทำห้องสมุดมีชีวิตประจำโรงเรียน 76 จังหวัด อนาคตมีเป้าหมายขยายห้องสมุดมีชีวิตให้ครอบคลุมระดับอำเภอ ตำบล และเพิ่มบทบาทเป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่คนทุกช่วงวัยสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ อุทยานการเรียนรู้ยะลา ห้องสมุดมีชีวิตแห่งนี้ เป็นสวนอักษรที่มีหนังสือหมุนเวียนมากกว่า 100,000 เล่ม มีหนังสือใหม่เข้าไปเติมทุกเดือน ผ่านการตั้งงบประมาณรองรับ ที่สำคัญคือรับฟังความคิดเห็นของผู้อ่านที่เข้าไปใช้บริการว่าอยากอ่านหนังสืออะไร ก่อนจะประมวลและจัดซื้อเข้ามา นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานต่างๆ ให้เด็กและเยาวชนไทยพุทธและไทยมุสลิม ได้เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ ลงมือทำร่วมกัน ในวันธรรมดาจะมีคณะนักเรียนแวะเวียนเข้ามา ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีเด็ก เยาวชน และครอบครัวเข้ามาเรียนรู้ ทำกิจกรรม และออกกำลังกาย ซึ่งที่มาของอุทยานการเรียนรู้ยะลานี้ มีที่มาจากการที่คุณพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา ได้มีโอกาสสัมผัสห้องสมุดดีๆ ขณะเรียนที่ต่างประเทศ เมื่อกลับมาทำงานรับใช้คนในท้องถิ่น เลยมีความคิดอยากทำห้องสมุดบ้าง และมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนห้องสมุดเดิมๆ ห้องสมุดเงียบๆ ที่ไม่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อ่าน เข้ามาแล้วเกิดแรงบันดาลใจ เกิดความคิดสร้างสรรค์ ได้รับความรู้ และบรรยากาศผ่อนคลาย เหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง 13 ปีของการมีอุทยานการเรียนรู้ยะลา อาจตอบได้ไม่ชัดเจนว่าสามารถหยุดความรุนแรงได้หรือไม่ แต่ที่เห็นได้ชัดคือการมีพื้นที่กลางให้เด็กและเยาวชนไทยพุทธและมุสลิม ได้มาทำกิจกรรมและเรียนรู้ ปรับความเข้าใจกัน เมื่อเด็กรู้จักกัน ก็นำมาสู่พ่อแม่รู้จักกัน เข้าใจกัน เป็นสิ่งที่กอรมนยืนยันว่ายะลาเป็นพื้นที่ที่ชาวไทยพุทธและมุสลิม อยู่ด้วยกันอย่างดีที่สุด ในตัวเมืองแทบไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเลย ประกอบตั้งอยู่บนทำเลทอง ในศูนย์เยาวชนของเทศบาล มีสนามกีฬาพร้อมสรรพ คนทุกช่วงวัยได้ประโยชน์ เมื่อเด็กเข้าไปอ่านหนังสือ ผู้ปกครองก็ออกมาเล่นกีฬา หรือตามเข้าไปอ่านหนังสือได้เช่นกัน ทำให้ยอดผู้ใช้บริการผ่านมา 13 ปี มีถึง 2.6 ล้านคน หรือเฉลี่ยกว่า 1.9 แสนคนต่อปี โดยสถิติเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ มีคนเข้ามาใช้บริการถึง 5-6 พันคนต่อวัน ด้วยความสำเร็จของการดำเนินงานกับเป้าหมายพัฒนาเมืองยะลาให้เป็น Smart City สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จึงมีการเดินหน้าขยายเฟส 2 สร้างอาคารอุทยานการเรียนรู้แห่งใหม่ในพื้นที่ติดกัน ภายในแบ่งเป็น 6 ชั้น ประกอบด้วยห้องสมุดมีชีวิต เพิ่มความตื่นตาตื่นใจในรูปแบบ VR AR ห้องคอมพิวเตอร์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ลานกิจกรรม Co-working Space บริการ 24 ชั่วโมง คาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการได้ภายในปี 2566 ด้วยรูปแบบของการเป็นพื้นที่ศึกษาตามอัธยาศัย และเปิดกว้างสำหรับทุกคน ทุกเชื้อชาติ และทุกศาสนา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ได้เล็งเห็นประโยชน์จากการส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ในรูปแบบของห้องสมุดมีชีวิต จึงได้ดำเนินการจัดตั้ง TK Park ขึ้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่จะช่วยสร้างความสมานฉันท์และสร้างสันติของคนในพื้นที่ โดยมี TK Park ยะลาเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษาแนะนำระบบการบริหารจัดการห้องสมุดมีชีวิต สำหรับ TK Park จังหวัดปัตตานีก่อตั้งเป็นแห่งที่ 2 ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี 2560 มีที่มาจากภายหลังเหตุการณ์ความไม่สงบ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปะทุ ทำให้ประชากรย้ายถิ่นออก หนึ่งในเหตุผลสำคัญคือ อยากให้บุตรหลานได้รับการศึกษาจากโรงเรียนดีๆ ผู้บริหารเทศบาลจึงลงทุนก่อสร้างอาคาร 3 ชั้น ขนาด 6,476 ตารางเมตร เป็นที่ตั้งอุทยานการเรียนรู้ปัตตานี ซึ่งมีขนาดใหญ่สุดของประเทศ ภายในมีหนังสือให้บริการกว่า 20,000 เล่ม มีห้องสมุดเด็ก ห้องสมุดไอที ติวเตอร์ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ตลอดจนห้องฉายภาพยนตร์ เป็นห้องแรกและห้องเดียวในจังหวัด สร้างความตื่นตาตื่นใจให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่อย่างมาก นอกเหนือจากการเรียนรู้ทั่วไป ยังมีแผนสร้างเครื่องมือให้เด็กและเยาวชน ได้เกิดแรงบันดาลใจ และความฝันว่าโตไปอยากทำอาชีพอะไร พวกเขาจะได้ทดลองเรียนรู้ โดยใช้วิทยาศาสตร์ต่อยอดในทุกสาขาอาชีพ เพราะวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดกระบวนการคิดอย่างมีเหตุและผล ประกอบกับจากเหตุการณ์ความไม่สงบ มีเด็กส่วนหนึ่งเติบโตมากับความรุนแรงและความเชื่อ การจะแก้ความรุนแรงด้วยความรุนแรง ปัญหานี้จะไม่มีวันจบ แต่หากทำให้เยาวชนเข้าถึงการศึกษาที่ดี มีอาชีพ และมีรายได้เลี้ยงตน ก็ไม่มีใครสามารถไปชักจูงได้ง่าย การมีอุทยานการเรียนรู้ปัตตานี พิสูจน์ชัดผ่านครูในพื้นที่แล้วว่า สามารถสร้างพฤติกรรมรักการอ่าน รักการเรียนรู้ได้จริง เป็นจุดเริ่มต้นให้นักเรียนปัตตานี มีผลการสอบโอเน็ตเฉลี่ยทุกรายวิชาดีขึ้นจากเดิม ถือเป็นความหวังที่บรรดาครูในพื้นที่ อยากให้อุทยานการเรียนรู้ปัตตานีเดินหน้าต่อ และคอยหนุนเสริมบทบาทโรงเรียน สร้างการเรียนรู้มีคุณภาพต่อไป และน้องใหม่ล่าสุด TK Park นราธิวาส ก่อตั้งเมื่อปี 2561 มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ตลอดชีวิต บนเนื้อที่กว่า 12 ไร่ การออกแบบจะเป็นลักษณะ Social Design ซึ่งยึดหลักการออกแบบอย่างมีส่วนร่วม เพื่อเปิดโอกาสในการสร้างสรรค์การใช้งาน ภายใน TK Park นราธิวาส แบ่งออกเป็นบริเวณ Reading Park ประกอบด้วยที่อ่านหนังสือเด็ก บันไดรักการอ่าน บริเวณห้องเรียน บริเวณทั่วไปสำหรับทุกวัย คอมพิวเตอร์ ลานสานฝัน เป็นลานเวที ทำกิจกรรม ห้องอัดเสียง จัดรายการ หนังสือเสียง ห้องละหมาด และพื้นที่ปฏิบัติอื่นๆ รวมถึงมีห้องอเนกประสงค์สำหรับประชุม ฝึกอบรม ฉายภาพยนตร์ มุมเครื่องดื่ม เป้าหมายของการตั้งอุทยานการเรียนรู้นราธิวาส เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ กระจายโอกาสในการเข้าถึงการอ่านและการเรียนรู้ ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้แก่เยาวชน อีกทั้งต้องการให้อุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศสร้างสรรค์ ในการเข้าถึงและใช้บริการ นอกจากเด็กและเยาวชนแล้ว ยังรวมถึงประชาชนชาวนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย ท่านผู้ฟังคะ ท่ามกลางเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังมีมุมสงบ ปลอดจากเหตุความรุนแรง และยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนทุกเชื้อชาติศาสนา ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้ามาอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์ นั่นคืออุทยานการเรียนรู้ TK Park ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยเจตนารมณ์ที่ต้องการให้ TK Park เป็นเสมือนแม่ข่ายทางปัญญา ที่จะช่วยถ่ายทอดบทเรียนการจัดการเรียนรู้ ภายใต้บริบทวัฒนธรรม และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาผสมผสานกับองค์ความรู้ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างกลมกลืน รวมทั้งเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการสร้างความเข้าใจร่วมกันของประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 10 พฤศจิกายน เป็นวันที่ 314 ของปี หรือวันที่ 315 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 51 วันในปีนั้น วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2471 จักรพรรดิฮิโรฮิโตะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิญี่ปุ่น ทรงเป็นจักรพรรดิพระองค์ที่ 124 ของประเทศญี่ปุ่น วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 มีการใช้เครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูแบบกำลังในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก โดยเป็นเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูผลิตไฟฟ้าเครื่องที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา มีมูลค่า 57 ล้านเหรียญ วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2512 เซซามิสตรีท รายการซีรีส์ทางโทรทัศน์สำหรับเด็ก ออกอากาศรอบปฐมทัศน์ทางสถานีโทรทัศน์ แพร่ภาพสาธารณะในสหรัฐอเมริกา วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ทับหลังศิลาโบราณวัตถุล้ำค่าของไทย ซึ่งถูกลักลอบนำไปจากปราสาทหินเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเวลาเกือบ 30 ปี กลับคืนสู่ไทยอีกครั้ง พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่